สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยนะครับกับเมนูแรกนะครับสวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาพามาดูวัตถุดิบก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้นี้ปู3ตัวโลเจ๊หนึ่ง2ตัวโลมีไหมเนี่ย
สองสองสามสี่ตัวโล
ใหญ่มากเลย
เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์2ตัวโลจ้า
2ตัวโลใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ
คือใหญ่มากเลยนะครับ
จะหนึ่งนะรอก่อนจ้ะ
วัตถุดิบก็เหมือนเดิมเลยนะครับจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ
น้องโทรศัพท์ให้แม่หน่อยเร็วอยู่นี่เลยลูก
เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยนะครับ กับเมนูแรกนะครับเจ๊หนึ่งเปิดกล้องกันเลยนะครับ แต่เจ๊หนึ่งยำไปหลายเมนูแล้วแหละ
เพิ่งจะเมนูแรก
อ้าวเหรอ
เปิดหม้อเลยค่ะหมึกไข่ไข่ปูกุ้งสุกแซลมอนนะคะไข่ปลา
แปลว่าเปิ้ลก็มาทันเมนูแรกเลยใช่ปะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เมนูแรกจ้ะ
ตากล้องรีบมาเลยนะครับ นึกว่ามาไม่ทันแล้ว
ต่อด้วยไข่ปู ไข่ปู แล้วไข่ปลานะคะ นี่เลยแล้วก็ตามด้วยแซลมอนค่ะ
แปลว่าเปิดบินก็เมนูใหญ่เลยใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะกับกระมังใหญ่ๆเลยค่ะกับเมนูหมึกไข่นะคะ กุ้งสุกไข่ปูไข่ปลาแซลมอนค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ใช่ค่ะ เมนูไข่ปลาไข่แมงดาข้าวโพดมะม่วงเผ็ดน้อย เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลาไข่แมงดานะคะ2ไข่จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไปนะคะกุ้งสดไข่ปลาค่ะ
กุ้งสดไข่ปลานะครับ ตรงน้องได้เลยจ้ะ
กุ้งสดไข่ปลานี่ไม่ระบุเจ๊ใส่รวมนะเป็นผักรวมเลยนะลูก ถ้าไม่ระบุไว้ เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลากุ้งสดค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสุกหมึกไข่ค่ะ
กุ้งสุกหมึกไข่ เมนูนี้เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
250ค่ะหมึกจะเป็นไซส์200นะคะพร้อมยำเพิ่มกุ้งอีก50 บาท
50 บาท
ใช่ค่ะตัวโตๆนี่แหละค่ะ เป็นทั้งหมด250บาทค่ะ
บางคนบอกว่าต้องเตรียมเงินมา400ล้านเจ๊หนึ่งแต่ว่าไม่จริงนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ไม่จริงค่ะเตรียมมา1,000ค่ะ
<laughs>
400นี่มันน้อยไปนะ
อ๋อ
เดี๋ยวพอมาถึงแล้วตัวเองก็อยากกินนั่นกินนี่ไง
อ๋อแบบนี้นี่ล่ะ
เออ400จะพอกินได้ไงต้องเป็นพันค่ะ
อย่างเช่น กล่องนี้เจ๊หนึ่ง
250 ค่ะ
250คือพร้อมยำนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพิ่มอีกเราก็บวกวัตถุดิบตามวัตถุดิบเลยนะคะ150 101แล้วแต่
รวมน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเมนูนี้นะครับก็คือหมึกไข่200บวกกุ้งสุก50บาทนะครับ
นี่จ้ะ 200
ก็คือ 250บาทนะครับเมนูนี้นะครับ
นี่จ้ะ
กับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกนะครับ 250บาทนะครับ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เรามาต่อกับยำ5ไข่กันเลยนะครับ
ใช่ค่ะกับเมนู5ไข่นะคะ ปลาร้านัว
ร้านเจ๊หนึ่งอยู่ทุกวันอะไรเจ๊หนึ่ง
วันจันทร์อังคารนะคะเราขายพุธถึงอาทิตย์นะคะ ลูกค้าถามว่าหยุดวันจันทร์อังคารแล้วขายวันไหนบ้าง
งงเติบเลยนะ
ใช่ค่ะ เราก็ขายวันที่เราไม่ได้หยุดนั่นแหละจ้ะ ผักรวม นี่เป็น5ไข่ผักรวมนะคะ
ข้อดีของร้านเจ๊หนึ่งก็คือสามารถเลือกผักได้ตามใจชอบเลยนะครับ
จะเลือกวัตถุดิบเองได้ค่ะเหมือนอาหารตามสั่งเลยจ้ะอยากกินแต่ว่าไม่มีผัดกะเพรานะ เป็นยำตามสั่ง
เราถึงไม่ทำกระดาษเลคเชอร์นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันติ๊กไม่ได้ค่ะ
พลอยไหนเดี๋ยวพึ่ง
อันนั้นพลอยอีกพลอยนึงพลอย5ไข่ใช่ไหมคะใช่ค่ะมันมีหลายพลอย อันนี้พลอย 5ไข่
วันนี้มีไข่ปลาไหมครับ มีครับ
จ้า เอา10 กิโลค่ะลูก รับกิโลดี <laughs> จ้าอันนี้5ไข่
วันนี้ไม่เปิดสักที
เปิดมาเปิดมาติดรูปเลยโอ้ยโทษ
ไข่ต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
ขอโทษ ก็จะเป็นไข่ปลาจ้า ไข่ปลาจ้า ต่อด้วยไข่ปูจ้า แล้วก็ไข่แมงดาจ้า
ใส่ชื่อเบอร์โทรด้วยนะคะ
จ้า
ต่อนี้เลยจ้ะแป๊บนึงนะคะ
จ้าแล้วก็ไข่แดงเค็มจ้า แล้วก็ไข่ต่อไปนะคะไข่แดงเค็มจ้า
ก็จะเป็นเมนู5 ไข่นะครับ
5 ไข่จ้า5ไข่แบบอลังการเมื่อก่อนเราใส่กล่องแบบไซส์ 2,500 ค่ะมันก็จะดูไม่เยอะค่ะ จะได้รู้เลยว่าค่ะเยอะจริงค่ะ ให้ลูกค้าได้สัมผัสนะคะกับเมนู5ไข่จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เขาบอกเอารสจัดไง
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูกุ้งสดหอยแครงนะคะแซลมอนไข่แดงเค็มไข่ปูจ้า โคตรม่วงไหลนะคะเมนูนี้ผักรวม
ผักรวมก็มะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับ
นะคะ
สามผัก เดี๋ยวโชว์กล้องนิดนึง
จ้าตามด้วยไข่ปูค่ะ อะไรคะ ไข่ปูต่อด้วยไข่แดง
ยังไม่หมดหรอ
คนต่างหูแม่ค้าแล้วนะ
จ๋าอะไรคะ
เอาต่างหูแม่ค้าแล้วนะ
ราคาต่างหูนี่แพงกว่ายำอีกนะจะบอกให้ ยำว่า 1,500 เจอต่างหูไป 3,500 นะคะคู่เดียว
ยังไม่หมดนะเจ๊หนึ่ง
ต่อด้วยไข่แดงค่ะ
เดี๋ยวให้กล้องนั้นด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ เสร็จยัง
จ้ะเรียบร้อยนะคะ
ให้กล้องเขาถ่ายก่อน
เดี๋ยวพี่หนึ่งโรยผักแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เดือด
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกนะคะหอยแครงไข่แดงไข่ปูแซลมอนค่ะเรียบร้อยจ้ะ
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่งโหปูม้ายักษ์เลยวะเนี่ยเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ นะคะ
โอ้โห
ดู มาดูเนื้อกัน
ใหญ่มากนะเจ๊หนึ่งนะ
กำลังยำนี้แล้วจ้ะ
คือต้องบอกว่าเจ๊หนึ่งไม่ใช่
ต้องอ้าปากกว้างๆนะ
ปูไซส์ยำนะครับเป็นปูไซส์นึ่งนะครับแต่ว่าเอามายำนะครับ
ใช่ปูเจ๊ใหญ่
วันนี้มี2ตัวโลก็มีนะเจ๊หนึ่งนะปูม้าเนี่ย
นี่แหละไซส์นี่แหละ2 ตัวโล น้ำเนื้อสดมาก ลูกค้าบอกไม่ล้า250นะคุณ ไข่แมงดา150น้องมาข้างหน้าแล้วเสื้อแดงกับเสื้อเหลือง จ้าเรียบร้อยค่ะกระยำปูม้าสดนะคะ
นี่ครับ
แล้วค่ะไม่ใจจ้ะ
เมนูต่อไปจ้า
ดูดิ
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนู 1 2 3 3ไข่3ไข่กุ้งสดนะคะแซลมอนจ้า ก็จะมีหมึกไข่ ไข่ปูไข่แมงดากุ้งสดแซลมอนจ้า กุ้งสด ปลาร้า
นี่ไงพี่อยู่ด้านหน้าเปล่า
ก็เนี่ยอยู่นี่ข้างหน้านี่ลูก
<laughs> อยู่ด้านหน้าลูก
เอามะม่วงอย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่นนะคะ
ตัวเข้าไป
สักครู่จ้า นี่ก็จะตามด้วยไข่ปู ไข่แมงดา
ยังไม่หมดนะฮะหนึ่ง
เราก็ว่ามันไม่เยอะนะแต่ทำไมมันแน่นจังอ่ะ <laughs> ตอนแรกเราจะใส่กล่องใหญ่เอ๊ะเดี๋ยวจะดูกว้างไป ต่อด้วยแซลมอนหนึ่งอย่าง ไปดูมาก็เยอะนะ
เจ๊หนึ่งใส่กล่องผิดหรือเปล่า
ใช่ใส่กล่องผิดแต่ไม่เป็นไรค่ะ
มันต้องกล่องใหญ่กว่านี้
ก็ตักง่ายดี
อ่า
จับใหญ่จนเคยไงพอใส่กล่องนี้ดูเล็กไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสดนะคะไข่ปูไข่แมงดาแซลมอนค่ะ
เต็มกล่องเลยนะ
เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า กับเมนูสี่ไข่ เมนูสี่ไข่เมนูต่อไปนะคะกับเมนูสี่ไข่ข้าวโพดมะม่วงนะคะไม่ล้าจ้า หนุนมีน้ำแข็งเพิ่ม20 บาทไหม ขอหน่อยติมีแต่หนุนไม่ให้ ทำไมหนุนทำเงี้ย
สี่ไข่นะครับ
จ้าเมนูสี่ไข่จ้า ข้าวโพดกับ ไหลบัวไอ้ข้าวโพดมะม่วง ไม่มีกินแล้วไม่เบี้ยว
เบี้ยววันจันทร์อังคาร โอ้ไม่มาใช่ไหมใช่ไหม มีคนถามมาเยอะเลยนะครับ ว่าตลาดน้ำ ที่ไหนเจ๊หนึ่งที่เจ๊หนึ่งจะไปอ่ะ
อัมพวาค่ะ
อัมพวาครับ เดี๋ยวแจ้งวันอีกทีนะครับ
นี่เลยค่ะไข่ปลา
ส่วนงานอื่นนะครับ งดก่อนนะครับ พออัมพวาเราค้างเขาไว้นะครับ รับปากเขาไว้แล้วนะ
ไข่ปลา ไข่แมงดา สี่ไข่ปกติเลยเต้อันนี้ โอ้ ไข่ปูจ้า เมนูสี่ไข่นะคะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า แซลมอนพิเศษไข่ปลา
แซลมอนพิเศษไข่ปลาครับเมนูนี้นะครับ
หมายถึงว่าแซลมอนพิเศษแล้วก็บวกไข่ปลานะ
อ่า
แซลมอน2ชิ้นนะคะ
ใส่ชื่อเบอร์โทรด้วยนะคะ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนพิเศษบวกไข่ปลานะจ๊ะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะเรียบร้อยค่ะ
ต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกหมึกไข่นะคะ เรียบร้อยค่ะ
ยั่วๆนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า หมึกไข่ยั่วๆเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปนะครับกับแซลมอนไข่ปลานะครับ
แซลมอนสีสวยมากตอนนี้เนื้อแน่นๆเนื้อแบบละเอียดมากอ่ะ ไม่มีเบอร์โทรคุณนุชอยู่ไหมคะคุณนุช
คนแบบ
จ่ายตังค์เลยจ้า <laughs> เรียกแล้วเสร็จจ่ายตังค์เลยจ้า <laughs> มาจ่ายตังค์เลยจ้า จะได้กลับบ้านไปกินเร็วๆ
คิวยาวแค่ไหนคะ
ยังไม่ถึงท้ายตลาดจ้า รอไหวไหมจ้า
<laughs>
<laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะใช่จ้า
ให้กล้องหน่อยกล้องนู้นหน่อย
ค่ะ จ้า จ้า
มาจากพัทลุงนะคะ
นี่
จ้า
เนี่ย
ไม่เอาหนังตะลุงมาให้หนูดูนะโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่เป็นจานเหรอ
จ้าจานยังไม่มีของมาแล้วก็ปิดมันหมด อันนี้หอยแครงแล้วก็มีไข่แดงแซลมอนไข่ปูนะคะ
น้องไม่ได้เพิ่งทำนะลูกนะ
โทรสิลูก
เราลืมใส่ไข่แดงเมื่อกี้ เพิ่มไข่แดง
นี่ไงเขายังอยู่นี่ไงเขายังยืนอยู่เนี่ยน้องเบอร์อะไรเนี่ย
ทำไม มันมึน
นี่ไงเขายังอยู่เนี่ยป้าเขายังอยู่เนี่ย เนี่ยป้าเขาบอกอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ย ต้องงดโทรศัพท์แล้วดูแล้วสมองเริ่มเบลอแล้ว
เนี่ยป้าเขายังอยู่เนี่ยป้าเขายังอยู่เขามาด้วยกันลูก
สมองเบลอแล้ว สมองเบลอ เดี๋ยวต้องงดแล้ว
เมนูอะไร
<laughs> โอ้ยลูก นี่นะครับ
ไข่แครงแซลมอนไข่ปู เขามาด้วยกันลูกเขาเจ้าเดียวกัน
อีกคนนึงก็ไปแล้วเมื่อกี้
อ๋ออีกคนนึงมีคนนึงใช่ไหม อ๋อมีคุณป้าอีกคนนึง
ปกติขายที่ไหนนะไม่ขาย
อยู่ที่นี่แหละค่ะหนูอยู่จังหวัดประจวบ ใช่ค่ะหยุดแค่จันทร์อังคารค่ะที่รัก แซลมอนไข่ปู มีแค่ศุกร์เสาร์ค่ะชายทะเลจะมีของขายทุกวันแหละแต่ว่าเต็มถนนนี่มีแค่ศุกร์เสาร์ค่ะ แม่ค้าก็อร่อยนะ แซ่บค่ะ อันนี้มีไข่แดง จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนไข่ปูหอยแครงไข่แดงเค็มค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เดี๋ยวโทรไว้นะคะ
จดที่น้องได้เลยจ้ะ ข้างๆจ้ะ เมนูต่อไปเลยนะครับ อันนี้เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
จ้ะเมนูกุ้งสดแซลมอนหอยแครงค่ะ
กุ้งสดแซลมอนเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ กุ้งสดแซลมอนไข่แดงเค็มจะพูดไข่แดงเค็มเป็นหอยแครง300
ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ชื่ออะไรคะยังไม่ถึงค่ะพี่ใจเย็นๆ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ได้ค่ะ
งั้นก็ยืนเลย
อยู่เลย
ไม่ต้องหนีหนูไปไหนอ่ะ หนูจะได้ไม่เปลืองค่าโทรศัพท์
เจ๊หนึ่งนะ
<laughs>
ไม่งกเลยนะ
เมนูทุกเมนูอะค่ะถ้าเราจะเลือกเองก็คือสั่งเองมันก็จะเกิดจากตัวเรานั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งเองได้ทุกเมนูเลย จ้ะ จ้ะเรียบร้อยนะคะกับเมนูแซลมอนกุ้งสดไข่แดงเค็มค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ
กับเมนูปูม้ากุ้งสดไข่แดงเค็มค่ะ
เหมือนจะไข่ไหมเจ๊หนึ่ง
ไข่จ้า ไข่อ่อนๆไข่ไม่เต็มที่
อ๋อ นี่ไข่อ่อนด้วยเนาะ
เพิ่งจะเริ่มไข่ค่ะ
ไข่อ่อนเนาะ
เพิ่งจะเริ่มตั้งไข่
เดี๋ยวเราปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับร้านเจ๊หนึ่งอยู่ทุกวันจันทร์หลังคานะครับ ร้านตั้งแต่4 โมงนะครับถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ จบแล้วใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้คิวยังไม่นานอยู่ไม่เป็นไร นั่งตรงรถก็ได้นะพี่ ตรงรถฝาโปรงนั่งได้ มาตั้งแต่เรายังตั้งร้านอยู่เลยอ่ะ โอ้ของใครไม่รู้นะ
จะน่ากิน
แต่ที่รู้ๆน่ากินมาก เรียบร้อยแล้วเจ๊หนึ่งกับเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
จ้าเรียบร้อยค่ะปูม้ากุ้งสดไข่แดงเค็มค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ครับ เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
จ้ะ
บ๊ายบายครับพี่ นี่ครับ
บ๊ายบายด้วย
บ๊าย
FC
มาจาก
บายด้วย
จากไหนคะจากไหนคะจากพัทลุงค่ะ
พัทลุงนะ มาจากพัทลุงค่ะ
ไกลมาก ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ ไข่ปู